เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ เรารับบัตรสวัสดิการอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใจก็เลยคิดโปรโมชั่นพิเศษนะคะให้กับลูกค้าก็คือซื้อสินค้าครบ200 บาทรับของฟรีที่ร้านได้เลย สินค้าที่ใจเอามาแถมฟรีให้กับลูกค้าก็จะเป็นของน้ำยาล้างจานว้าวหรือว่าจะเป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มซอฟดีนะคะ ถ้าใครๆที่ ถ้าร้านไหนที่แบบว่าอยากกระตุ้นยอดขายหรือว่าอยากจะเพิ่มยอดขายของเดือนนี้ก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ เพราะว่าใจเห็นหลายๆร้านเลยที่เขาทำอ่ะยอดขายที่ร้านเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยใจก็ลองมาทำดู หลังจากที่เราทำเมื่อวานนี้เริ่มวันที่1วันแรกนะคะ ก็ได้ยอดขาย เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆ partner ที่เปิดร้านนะคะ ลองมาทำกันดู เพราะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราต้องมีโปรโมชั่นให้ลูกค้า อาจจะเป็นสินค้าเล็กๆน้อยๆของร้านเราก็ได้นะคะ ใครที่มีแบบไอเดียดีๆ ก็สามารถเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันได้ ใจก็ เห็น เพื่อนๆพี่ๆเขาทำกันเยอะนะคะ ก็เลยลองมาทำตามดู ผลลัพธ์ก็คือว่ายอดขายที่ร้านเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นการตอบรับจากลูกค้าดีมากๆเลย
เก้า
สวัสดีค่ะ
5156
นะ
วันนี้
5156
เป็นร้านถูกดีนะคะ ก็จะมีรูดบัตรสวัสดิการ แล้วก็มีลูกค้ามาใช้บริการนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นที่ร้านก็คือ ซื้อสินค้าครบ200 บาทรับของแถมฟรีนะคะ
อืม
ไหนในคงแถมอะไร
ซื้อสินค้าครบ200 บาทรับของแถมฟรีได้เลยที่ร้านนี่ไงของแถมฟรีค่ะ
นี่เติมเลขศูนย์ให้อันหนึ่งว่ะ
โอ้ ช่วงเย็นลูกค้าก็จะมาใช้บัตรสวัสดิการเยอะนะคะ
ดูหน้าลูกค้าหน่อยดูหน้าลูกค้าสวยๆอ่ะมันตรงนี้หน่อย
เห็นเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าหน้าดำ
ลูกค้าอะไร
โอ้ยไม่ดำดอก
ตอนนี้หัวผมที่กระติดหน้า
โอ้
ช่วงนี้เป็นช่วงดำนาค่ะ
อ๋อช่วงนี้ช่วงดำนาใช่ไหมคะ
ครับไม่เป็นไร เขารู้อยู่
ลูกค้าปิดนิดนึง
เดี๋ยวดังเปียงป้างมาแล้วแบ่งกันคนละครึ่งนะ
จ้าดังคือ
เราจะเอาไปลงช่อง YouTube นะคะ ใครที่เล่น YouTube ก็สามารถ
ยูทูบเหรอ
กด ติดตามใช่แล้วน้องทำช่อง YouTube จ้า
ทับทิมเท่าไหร่66เหรอ
ทับทิมมีโปรโมชั่นค่ะ ตอนนี้เหลือ 66 บาทจากราคาปกติ 68 บาท
ลดตรง2 บาท
จะลดตั้ง 2 บาทเลยนะ
2 บาท จะคิดส่งกันเนี่ย
ไม่เอา
สัมภาษณ์ลูกค้าได้ไหมนี่ทำไมถึงชอบมาซื้อของที่นี่งอนเด้
เพราะว่ามันถูกจริง
อู้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาถูกใช่ไหมคะ โอ้ย
ถ้าตอบว่าเพราะว่าพ่อค้ารอนิ้วมีแถมนะมีแถมนะยัง
อุ้ยเสียดายเสียดาย
ฮะ
ยังเหรอ
เสียดายเสียดาย
เออเหนียว
เอา ตอนนี้เป็นลูกค้าขาประจำแล้วใช่ไหมคะ
274มีส่วนลด12 บาทเหลือ262 บาทครับ
โอ้ย
62ครับ
วันนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นนะคะ
2 3 4 5
ซื้อสินค้าครบ200 บาทรับของแถมฟรี1รายการเลยจ้า
อันนี้ได้ยังเนี่ย
ก็ได้ของแถม
อันนี้ก็จะเป็นของแถมฟรีหนึ่งรายการค่ะ
เสียครับที่จุดพักครับ
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวตัวแป๊บนึงนะครับผม
ค่ะ
สมาชิกสมัครสมาชิกกันครับ
ยังค่ะบ่ได้เอาบัตรมาจ้า
โอ้
น่า
เทือ
อีกแล้ว
ลูกค้ามาเป็นขาประจำนะแต่ว่า
มาประจำแต่ว่าไม่ได้เอาบัตรมา
นี่ถ้าสะสมนี่จะได้เลขแล้วนะเนี่ย
ได้เยอะแล้วเดนี่นะ
นั่นหนู
ขยันไอ้แกเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามาซื้อ
ขยันจนผม กระเทยเนาะ
บ่อยๆเนี่ย ได้หลายแต้มเลยค่ะ
เนี่ยได้เลขแล้วตอนนี้เนี่ย จริง
ค่ะ
ได้เลขแล้วเนี่ย รอแป๊บนึงนะครับ
เราแป๊บหนึ่งนะคะ
นี้เท่าไหร่นะ120 ลบ500ดิ
120 500 380 บาท แป๊บหนึ่งนะคะ
2 3 1 2 3 4โอเคครับ ขาดเหลืออะไรมาอีกนะครับ แต่ไหนของหนูนี่นะ ใช่ไหม
ใช่สองรายการ
เราก็ติดหนี้แกเนี่ย
48 บาท จ้า พิเศษนะคะ
เห็นไหม นี่ถ้าสมัครสมาชิกนี้ได้หลายแต้มเลยนะคะ
ทอน12 บาทจ้า
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขอคิดอันนี้ก่อนแป๊บนึง
อันนี้ทั้งหมด139 บาท เบอร์โทรครับ
082
082
153
153
237
122อะไรนะ
เจ็ด
1237
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวจะมีแบบว่านักข่าวช่องสามมาสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้นะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะคัดหน้าตาสวยๆเราไว้ให้นักข่าวสัมภาษณ์
โอ้ยต้องไปหาวิตามิน
เสียงอย่างครูครับ น่าจะเป็นเสียงตัวเครื่องเป่าลม
อ้าว
เนี่ยหนูเสียดายแทนมากเลยที่ไม่ยอมสมัครสมาชิก
เดี๋ยวมางวดหนาก่อน 10 บาทซื้อมาอยู่
ถ้าสมัครนี่ผมว่าเกือบได้เลขอ่ะได้เลขกันมั้งมันน่าจะได้เลขแล้วแหละ
เพราะว่า น่าจะเป็นลูกค้าขาประจำหมดแล้ว
มาดูอยู่
แต่มาเท่าไหร่ก็ลืมค่ะ
42 บาทครับ
42เนาะ
ครับผม
แต่มาเท่าไหร่ก็ลืมมาเมื่อก่อนก็ลืม
อืม จริงๆแต่ละครั้งก็ดูไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย
ซื้อเยอะเหมือนกัน
เสียดายเลย
อุ้ยอันนี้นะไม่ต้องซื้อหรอกหนูมีเป็นของแถมให้เนี่ย
เออเปลี่ยนได้เลยจะได้เยอะๆ
เปลี่ยนก็ได้
หนูเอาอะไรไหม
เปลี่ยนเลย
เป็นของแถม
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ซื้ออะไรไหม
พอมันยังไงมันก็ได้อยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย
เอาอย่างอื่นแทนก็ได้
ไม่บอก
โอ้
เออ
ที่มัน
ขออภัย
มีของ
เหลือเท่า
ค่ะ
แถมให้
ไหร่
ก็มัวแต่รอสัมภาษณ์อยู่เนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวยังจะสัมภาษณ์นะว่า
เดี๋ยวอีก10 นาทีผู้สื่อข่าวก็มาถึงแล้ว
เหรอ
เอาสแกน
หนูรีบกลับบ้านก่อน
อุ้ยอย่าเพิ่งรีบอ่ะ
รีบกลับบ้านก่อน
อย่าเพิ่ง
จะรีบไปไหนผมยังไม่สแกนให้นะผมดึงเวลาไว้ก่อน
รีบเลยรีบเลย
ผมรออยู่คนเดียวเนี่ยให้มาเนี่ยผมเลยนัดนักข่าวมาเลยนี่นะ
นัดเวลาหานักข่าวเลยดิ สมัครสมาชิกสุดีหรือยังคะ สนใจสมัครได้นะคะใช้บัตรประชาชนกับเบอร์โทรศัพท์ไม่มีค่าสมัครนะคะสมัครฟรี
ดี102 บาทจ้ะ
สมัครเป็นสมาชิกสุดีซื้อ25 บาทได้1แต้มแต้มจะสามารถใช้แทนเงินสดแล้วก็สามารถแลกสินค้าพรีเมียมได้นะคะ มันจะมีสะสมแต้มไปเรื่อยๆ สมัครฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะคะ
18 บาทจ้ะ
มาแล้วลูก สวยแล้ว
อะไร
ที่จะเอาไปลงช่อง YouTube ไง
เอออายทำไมอายทำไมไม่ต้องอาย
มัน พี่จะเอาไปลงช่อง YouTube ไงอย่าลืมติดตามช่อง YouTube พี่ด้วยนะ
60 บาทจ้าทำไมเอามาเยอะแท้80 60จ้า
โอ้ยอยากเขียนชื่อช่อง YouTube นะให้เข้าไปกดติดตามช่วยหน่อย เข้าไปกดเล่นๆก็ได้
โอเคค่ะพอดี
แถมมารีแค่นี้หมด อันนี้เป็นช่องที่นะช่อง
โอ้เห็นรถเกี่ยวยามา
YouTube นะจะเข้าไปกดติดตามให้ เดี๋ยวจะเอาไปลงช่องนะ
ไป ไปโอ้เหลือแล้วเอานั่งมาเลยมานี่
เหลือเท่าไหร่
นั่งนี่ว่ะ
เขายังไม่นั่นแต่นี่ไปก่อน
อะไร
มาอะไรก็ได้
จะสัมภาษณ์ไงนักข่าวช่อง3จะสัมภาษณ์
โอ้
วันนี้ได้เอาบัตรมาสมัครสมาชิกไหมคะ
ดีค่ะ
เสร็จโจรพี่โรมอีกแล้ว
ต้องวิดีโอนี้น่าจะได้แล้วมั้งผมว่าเขาเซ็นไปจะได้กัน
เพราะว่าบางคนแถวคุมมายังไม่ได้สมัครยังจะใส่ชื่อให้เลย
มีแต่บัตรประชาชนมันไม่มี
ขนมหนูแม่
สอง
เอามาของถูก
12
ขึ้นมาไป
โมเตโมเนาะ390มีส่วนลด2 บาทเหลือ388
5 8 9 10 11 12โอเค
เพิ่ม88 บาทเป็น
ของแถมนะคะของแถม
ของแถม 1 ชิ้นต่อ1ใบ
ของแถม โทรศัพท์ อย่ายังสัมภาษณ์ <laughs> ยังต้องหาไมค์ยังต้องหาไมค์มาสัมภาษณ์ยังว่า รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาอุดหนุนร้านใจจ้าของเรา
รำคาญไหมคะค่ะ
มา
มาก
มาโอ้ยตายแล้ว
โอ
ลูก้ค้า
ย
เออ
อย่าเถอะ
เราเล่นแค่
รหัสจ้ะ
มาหยอกกันได้ใช่ไหม
หยอกได้หนูนะไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกหยอกได้หมด
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม ตื่นเต้นจะได้เข้าใช่ไหมเรียกเราเคยแต่กระพเน่ก็ได้เต้
เออจะได้
นี่ของพี่ลุง
สองใบ
ของยายสองสอง
โอ้ตั้งสองใบเอามาแค่นี้นะ
เออก็ดูก่อนสิมันมีแต่รอยด้วยนั่นน่ะ
โอ้ โอ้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 
ละ
นี่ลงไม่ได้ไหม
นะเนี่ย มันน้อยไปใช่ไหมเอาคนใหญ่ลงได้
ใช่
เอาขึ้นสแกนบัตรไว้ละบัตรที่นี่
502
อันนี้เป็นเลขท้ายบัตรประชาชนเนาะ อ้าวน่าจะไม่เนี่ยวุ้มตันบ้านสัมผัสเลยรีบเตาเรือนเหลือ
เอาไปแอบหมด
ใช่สัมภาษณ์ก็ได้
ตัวแรงตัวแรง
เราไปเอาน้ำยาล้างจานมาอีก
พระพี VIP
มีแต่เหรียญเหรอก็เว้ยทีนี้ฮะ
เรืออะไรก็มา เรืออะไรอีกคิดไม่ออกมาดูแล้วคิดไม่ออก
ยับ
กรอบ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 
ถ้ามีแต่ร้อยถ้าไปเติมกันมันก็เป็นบ้าเลย เนี่ยเพิ่งจะได้400เอง412 บาท มีส่วนลด7 บาทอีก405 บาท
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่นะ 500ลบ405เหลือ
เหลือสี่ค่ะเหลือสี่
เหลืออยู่95 บาท เหลือตั้งเยอะเลย
เปิดพัดลมเย็นๆสบายใจค่ะเดินไปก่อน
นับส่วนลดยัง90อ่ะ
ส่วนลดแล้ว7
ฮะ
บาท
ไม่นับรวมยังซื้อ
ไหน
ที่ส่วนลดอ่ะ
นี่ไงรวมแล้ว
ลบส่วนลดยัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ลบส่วนลดแล้วใช่ไหม
รวมแล้วเท่าไหร่ 90 บาทอ่ะ
เหลือ95 บาท
เหลือ95
ลูกค้าคิดไม่ออกใช่ไหมคะว่าจะซื้ออะไรดี
แม่ แป๊บนึง คิดอะไร
คิดได้แล้ว
จ่ายตังค์ก่อน
501 บาทเกินมา1 บาท เพิ่มมา 1 บาท
จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์มา
ของแถมของแถม2 บาท2อันนะคะขอบคุณนะคะ
จะเปิดให้ จะเปิดให้ถือ
อันนี้สแกนให้ชิ้นหนึ่ง
จริงไหมนี่
นี่นะคะ1 บาท
เดี๋ยวเอาคิดตังค์
ใส่เบอร์โทรด้วย
ครับ
ก่อน
เออเกือบลืม
น้องไอ
เบอร์โทรนะคะเบอร์โทร
601
ฮะ
เฮ้ย 061
061 <laughs> มั่วตื่นเต้นผม
ขนาดตื่นเต้น
มา
ตื่นเต้นจะได้
ทำให้ผมไปด้วย
อ่ะได้ยัง
สัมผัส
601
061
เออ061 นั่นเออ
เออได้ดิ
จะไปเปิดที่ให้
0581
0581
เร็วๆ
683
683
น้องไอ มานี่
เรียบร้อย
เร็วๆ
บัตรเอาไปยังบัตร
บัตรเองมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไหน ตรวจสอบบัตรตรวจสอบบัตร
มานี่
โอ้ลูกค้าเป็นอะไรเหรอคะ
ขอบคุณนะคะลูกค้าขาประจำเลย
ค่ะ